ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ น้องแก้มมาแล้ว น้องอะไรนะน้องหมิวใช่ไหมเนี่ยลูกโอ้นี่นางเอกหน่อยมาใหม่
หมดสัญญากับค่ายใหญ่แล้ว
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เจ้าขนาดเลย
ฮะ
ข้าขอยางมา
นี่คืออันนี้
ยางบ่ได้จิเอ้ยเดี๋ยวจัดให้อาจารย์สวัสดีครับ
พอหรือยัง
กินเขาไปน่ะ
แต่ที่จริงแล้ว
ตอนแรกมานั่งหาแล้ว มานั่งรอนี่เนี่ยเคาะเห็นบ่
เอาไหม
เป็นจังได
หนึ่งสองสาม
เป็นจังไดคือยังจมปูจมปวดอยากจ้อยอยาก
ช่วงนี้จมค่ะ
จมอีก
จมดีดีค่ะช่วงนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้รับบทอะไรบ้าง
เราจะมา
นางยักษ์สิเป็นหยังปีนี้
ค่ะ
ปีนี้นางยักษ์สิได้เป็นหยังนะครับ จะแปลงร่างเป็นอะไรที่เป็นงัวหรือเป็นควายหรือสิเป็นหมูเป็นหมา <laughs> ทันรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นอีกาเป็นอีกา
ฮะ อีกาหยัง
เรื่องป่าแลน
สวัสดีครับเท้ากำกระดำครับ สวัสดีเท้ากำกระดำครับ
บักลา
บักฮะหลาตัวมารุ่นหมูไหม
ลาตัวน้องมาสากของหมูไหม
เขาก็เอิ้นหลา
เปิดไฟลงไป
เออ มันแดดมันไม่ยังดอก
ศิลปินของเราก็มารวมกันนะครับ สวัสดีครับซอเดี๋ยวเห็น
ฝากถึงศิลปิน
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ศิลปินทุกคนนะครับ
ปีนี้เป็นผู้บริหารเต็มตัวนะครับ
ครับ
สำหรับ
แง่งบักลามันได้พี่น้อง
แมนครับ ปีนี้ผู้ใดอยากเบิ่งสู้หยังกับบอกเล่าหั่นล่ะถ้าบ่อยากเบิ่งโซ่ก็บอกเล่านั่นล่ะถ้าบ่อยากเห็นโซ่ก็บอกเล่านั่น
ปีนี้ครบรถนะครับ
ครบรถ
รถจริงๆ
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
แม่น
จืดจางก็มี
แมนผู้ใดเคยเบิ่งสาวหน่อยหรือสาวหน่อยแล้วมันเจอคือว่ามีแบบนี้เนี่ยมั้งคือว่าปีนี้ศิวดลจัดให้ครบ
ปีนี้เขาฟันธงเลยบ่ว่าล่ำเรื่องหยัง
ฟันแล้วครับ
เท้ากำกาดำ
ฟันแล้วเรียบร้อยเท้ากำ
เออ เท้ากำ
แล้วก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าไผสิเป็นตัวละครใด
มันตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนาะมันสิล่ำหลายฉากนี่เป็น20ฉากพุ่นนี่
23ฉาก
23ฉากนี่แต่ก่อนน่ะ
23ฉาก
เป็นแต่เถ่าเนาะ
เท่าแล้วเนาะสองคนร่วมกันเกือบซ้ำกรุงรัตนโกสินทร์นะ
ยังไม่กุ้งแก่
สองคนร่วมกันซ้ำมันจะไปสีหนามาติ
ฮะบ่ละ
มาติ
บ่ไปนอน
จะแพ้ยาคุ้มบ่
โอ้ยสั่งวาเนี่ยมาให้น้องไปทัวร์นะแพ้ยาคุ้มเหมือนกัน
บ่น่าจะไม่
เจ้าแพ้
เออ
ฮะ
น่าจะเป็น
บ่ได้แพ้หยังก่อนนอนแล้วก็ตื่น
บ่แม่น
บางคนก็เป็น
บ่ได้หยัง
ดอก
ตาที่ตูบตากระตูบตัวละนี่เป็นจังไดอันคือบ่บอกทุเรียนมาฝากเนี่ย
ทุเรียนเนี่ยมันเบิดยามมันแล้ว
ติ
นี่นี่ยึดแม่
อ๋อนี่บ่ทุเรียน
ตอน
โอ้
พี่น้องหลังจากทุเรียนนี่พอกรรชัยแล้วเป็นหลายๆเนาะแล้วเป็นแต่
ปีนี้นะครับสำหรับทางด้านโซเชียลเฮาก็สิมีพ่อกรรชัยเนาะเป็นผู้พากันนำพาลูก
ตัวเรียนมา
พาลูกพาหลานเล่น
แขกครับ
นะฮะ
เอาพ่อเราไม่
พาลูกพาหลานเล่นโซเชียลจังได๋ว่าข่อยหน้าบวม
ต้องจ่ายเงินก่อน
นี่ก็บอกแม่ไปขูดไปแล้วได้ขูดต้นไว้แล้ว
แซ่บพี่นี้
เดี๋ยวไปเล่นแถวอุบลก็ไปชมสวน
แซ่บพี่
อิ่มเลย
ฮะ
เออมึงอย่าบอกดูหลายก็จะ
อิ่มอิ่มจนว่าสิได้ใส่เสื้อฮัดเอานี่
บ่ได้เลยบ่ได้เลย
สิเข้าสุดได้บ่นี่
ได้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 มีเวลาอยู่เดือน เดือนแรงยัง
เนี่ย
เออ
คอยดี
จากสวนเลยเด้
ตายเลย
เป็นจังได๋
ไม่กินแซ่บว่าสิกินแบบ
กินเยอะบักสม
ดิจิกธรรมดา
ก็ฝากผู้บริหารใหม่นะครับ ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงปีนี้ วัดศิวดลก็ก้าวขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานนำ
ครับ
นะครับ ว่าเราจะมีโชว์อะไรมาให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ดูบ้าง เดี๋ยวเฮาก็สิเดี๋ยวจะบ่กี่มื้อนี่ล่ะสิได้เปิดเผยให้ฮู้ว่า
แม่นครับ
ผู้ใดได้เล่นตัวใดแน่นะครับ แต่สำหรับมื้อนี้มารับบทแม่นบ่
แม่นครับ
มารับบท
สิได้ฮู้เลยว่า ใครจะได้รับบทอะไร
ใครจะได้รับบทอะไรก็คือรู้วันนี้
รู้วันนี้
นางเอกน้อยนางเอกใหญ่พระเอกน้อยพระเอกใหญ่
ครับผม
พ่อพญาแม่พญาเสนาอามาตย์ผู้ใดสิได้เป็นก็อยู่ในนี้ล่ะ
อยู่ในนี้ล่ะ
ครับนี่ครับตอนนี้เรากำลังรอรวมพลอยู่เนาะมาบ่ทันเบิด
นัด5 โมง
เรียบร้อย
ครับ
บางคนก็อยู่ไกลกันเริ่มทยอยมา
นัด 5 โมงตอนนี้ก็ถือว่ามาหลายเติบแล้ว ศิลปินเฮามีจักคนทั้งเบิด
เยอะเลย แล้วมีมาใหม่มีแต่แบบหล่อๆหนุ่มๆสาวๆสวยๆทั้งนั้น
ครับ แม่ยกมาลัยสั่นครับ
เฒ่าตับผู้ยุก
เฒ่าบ่อยู่ผู้ก่อน
เฒ่า
เออก็ธรรมดาละเฒ่าก็เฒ่าคุณภาพดอก
มาใหม่นี่ยอมรับเลยครับมิตรภู
เพราะว่า
เฒ่าบ่ได้เฒ่าซื่อๆพี่น้อง
เฒ่าเฒ่า
เฒ่าเฒ่า
ไม่เฒ่าเลยเฒ่าเฒ่า
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสก็ว่าจังซี่ล่ะ
บ่สดใส
ห้ามหนึ่งก่อน
ห้ามขึ้นล
ไม่แปรงฟันห้ามออกฉาก
อีกบ่กี่มื้อนี่เฮาสิเปิดวงแหมอีกเดือนกว่านึงนี่
ไปหาใช่ไหม
กำหนดการเดือนกว่านะครับ เราจะเปิดวงใกล้สิพ้อกันทางหน้าเวทีอีกแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
แต่บรรยากาศการซ้อมของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแบบคึกคักนะฮะมื้อนี้มื้ออื่นไปนี่ล่ะ
เวทีแห่งเลิศ
เวทีแห่งเลิศบ่โอ้แสดงว่าผู้จัดการนี่ฟันธงแล้ว <laughs> ฉากนี่เดี๋ยวสิได้เห็นฉากนะครับ
สวยมาก
เลิศเลิศก็ปีแรกเนาะ
เลิศกว่าอีก
เลิศกว่าปีแรกเยอะ
แม่นครับ
พี่บัสพิมพ์ไปอีกสิส่งรูปไปหน่อย
ได้กลุ่มแล้ว
เออให้เขา speed เร่ง
ครับไอ้คนที่บ่ทันมาเฝ้ามา
พระเอกเข้ามาท่านเห็นจะโคตรอยู่
นี่เด้พระเอกนั่งอยู่นี่เด้
ทยอยมา
ก็ฝากเต็มเนาะ
พระเอกผู้นำทีมงานก็นั่งอยู่นี่เด้
สุดยอดเลยพี่ฮอตดี้
ทุกคนมีพิรุธ
พี่ฮอตดี้นี่อยู่ในใจเสมอ
พี่คนนี้ว่าทุกคนมีพิรุธ
ซออย่าหัวเราะ
เมื่อเช้าป๋อมแปมออกมานะครับ ก็เจอเหตุการณ์ระทึกเมื่อเช้าเนี่ย
อะไร
เออรถบ่ได้ชนดอกมันเฉี่ยวซื่อๆเฉี่ยวกันซื่อ
เปิดอะไร
เปิดไฟ
ไม่เปิดแสง
โอ้แสงเหรอครับ
วันนี้พ่อครูพรชัยก็มาให้สังวาสเฮานำเนาะมื้อนี้มาคุม
เพิ่นเขียนเรื่องเลยครับ
เขียนเรื่องให้แล้วก็มาเบิ่งลูกๆนำว่าผู้ใดสิลำจั่งใด เป็นแบบใด
ว่ายับโตออกตัวพ่อแปม
แต่สำหรับหัวหน้าเราก็มีประสบการณ์เยอะแล้วครับ สำหรับเรื่องลำ ลำเพลินนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้ว อย่างพ่อกานต์ชัยผู้จัดการเฮานี่ก็บ่ธรรมดานะครับ ลำเพลิน
ก็ใส่อัน
ฮะ
เอิ้นพี่ซะเถาะ พี่นั่นนี่ล่ะก็ติวกลอนน้องๆนำนี่ล่ะครับ
ครับ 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 ก็ซอยกันนั่นล่ะ เบิ่งซอยกัน เรื่องสังวาสลำ เรื่องกลอนลำ เรื่องการศิลป์แสดง เบิ่งซอยกันนะฮะ จั่งนางเอกปอมแปมเพิ่นก็เริ่มพลิ้วแล้วเด้นะ นางเอกหมิวก็
น้องพี่วัดพร้อมกันน้องบี้เอา
ครับ
อ๋อ คนนี้เหรอ
อ๋อ นี่พระเอกใหม่นะครับ พระเอกใหม่ พระเอกน้องใหม่ พระเอกใหม่ พระเอกบี้ป่ะ
ออกกับพ่อกานต์ชัยเลย
เออ
ชื่ออะไร ชื่อบี้แน่เนาะ บี้ บี้
เข้ากันในล่ำ สรุปเลยเหรอครับ ว่าเป็นผู้จัดการยังไง ว่าเป็นหมอลำ
ให้มาเป็นหมอ
ตกลงเรากลับมาจากกันโรงพยาบาลไปแล้ว พ่อใหญ่ไปโรงพยาบาล แปม
จ้า
เรากลับมาจากโรงพยาบาลไป
ไผมาแล้ว
ผู้ไป
หัวแตกกับมือหลุด มือขาหลุด
หัวแตกกับขาแขนเหลิน
ก็ปากแตก
ปากแตก แสดงว่าพอเกี่ยวแล้วมันเหวี่ยงใส่กันแม่นบ่
เล่าว่าเราขี่มาแล้วมาจอดกลางถนน แล้วตกเข้ามา เขามาเร็ว เราบ่รู้สิจั่งใดแม่
ผู้เฒ่าเนาะ
แม่น ก็เลย
ตกเข้ามา เขามาเร็ว
แต่ว่าบ่วิด เขาเจ้ารถคันใหญ่
ก็สิกลิ้งไปเลยเนาะ อ๋อ วันนี้นะครับ พระเอกใหม่ก็ได้นำกระเช้ามาฝาก มาฝากซ้อ แล้วก็หัวหน้าพระเอกผู้นำทีมงานด้วยนะครับ พระเอก
ของอีพ่อได้วันนี้
มา เอ้า เฮงๆ ปังๆ
เนี่ยนะฮะ
แน่นอน แน่นอน
ปังปังปัง
เดี๋ยวเด้อหมิวว่าท่าน
โอเค ของพ่อวางก็ได้ วางเลยของพ่อน่ะ มันหลายแล้ว
นี่นะครับ สำหรับ
โอเค
ฤดูกาลนี้ฝากพี่น้องเฮาติดตามนะครับ พระเอกน้อย พระเอกน้อย พระเอกใหญ่ พระเอกใหม่ พระเอกเก่า
แดนเซอร์เรายังต้องการมาเสริมทัพอีกนะ
ครับ ตอนนี้แดนเซอร์ของเราก็ยังรับสมัครนะครับ ผู้ใดที่สนใจเนาะ
แดนเซอร์ ใช่ ใช่
มาเยอะๆ เลย
อยากได้ผู้ชายอีกสัก 20
เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เลย